ต่อไปเนี่ย จะวัดกันว่าใครตายเยอะกว่ากัน <chuckles>
ทางตรงมินิเกมเนี่ย
ต้องหลบแสงสปอตไลท์ เห็นแขนก็ไม่ได้นะเห็นแขนนิดเดียวคือรู้
I really wish you would stop
เลย
ใช่
running. We have so much to talk about.
เห็นแขกก็คือโดนถูกไหม
อืม
โอเค
ทางนู้น ในระเบิดลูกเกลี้ยงมาใช้4ลูกก็คุ้มอยู่
เฮ้ย ใช่เลย
อืม
ดราก้อนบอล
อะไรวะเนี่ย
ยังดราก้อนบอลนี่เม็ก
เอา
เอา เอาเลย
เก็บหัวไป
เน้นเคาน์เตอร์
ต้องไปหารหัสผ่านปืน
ว้า ว
Really?
จริงปะเนี่ย
Three separate
ต้องไป
จริงไหมเนี่ย
passcodes?
หาไม่หารหัสผ่านด้วยนะ
มาแล้ว โอ้โฮแล้ว สแกนปุ๊บ
Can't get in without three passcodes.
<laughs>
โอเค สามตำแหน่ง
รหัสแรกอยู่ข้างหน้า
ตายไวมาก
แต่น่าจะโดนขโมยไปมั้งถ้าจำไม่ผิด อ๋อไม่ต้อง
คนขโมยคือนี่ไม่ใช่เหรอไอ้
Thanks for the passcode.
ฟอน ลูมเนี่ย
Two more and I'm in.
อาๆ แกแพ้ระเบิดไฟใช่ไหมเอาไปเลยฉันให้
โอเค อันนี้ก็แล้วกัน
ออกกำแพงเออ
เฮ้ยข้างหน้าปืนเออ ปืนอะไรเอ่ย
ปืนกล
ใช่ปืนกล โอเค โอเคเรียบร้อยครับ แถม grenade launcher ด้วย
ต้องมี First Aid Spray ขวดหนึ่ง
ได้
ในห้องน้ำ ห้องเมื่อกี้เลยห้องปืน เก็บมายัง
กำลังเก็บ ของหมดคือของตันแล้วนะเต็มแล้วนะของเนี่ย
อืม ไปทางนี้แล้วกัน โคนอยู่ไหนอะ
นี่ เอา อยู่กับมวย
ที่ขโมยเนี่ย
ใช่ โอ้ แล้วมาอีกหนึ่งตัวไง
Let's see how you handle fire.
เออตายอย่างนี้เลย
Burn baby burn เหมือนถ้าจำไม่ผิดถ้าไฟตรงนี้ดับแล้วตรงอีกี้ตรงนู้นจะมา
เนี่ยมาเลย
อ้าวหาย อ๋อโอเคมา
โอเค เออ เอาพอดีเลย
Just one more and I'm golden.
เหลืออันหนึ่ง
ประตูนี้หรือเปล่านะ
อะไรมีอะไร
ว่ายแหก อืม
Last one. Almost too easy.
โอเคเรียบร้อยอะ
ทางไหนวะ
มีของอะไรไหมเนี่ยไม่มีเลย ว่างเปล่า
ว่างเปล่า skill point เหมือนเดิม
อ้าว โอเคหมดละ
วายไอ้โดน
อ่า เกมใจดีแจกครบ9ดาวตอนรับปีใหม่วันที่1 มกราคม
จริงว่า
28 วัน
เอาอีก28 วัน
กับ
กลับเลย
อะไร เกียร์ เกียร์8ดาวคืนใหม่ปีใหม่
เออ ขอแม่นยำได้ปะ
โอ้ตีกัน
เพื่ออะไรวะ ไม่
วาย
ไปเลยรั่ว
โอ้ยเปลืองไหมอ่ะ
Ugh, can't a girl get 2 seconds to herself around here?
Can you feel it spreading through your body yet? I'm just giving you exactly what you gave me, Simmons.
ซิมอน
Oh, there's my evil twin.
At first, you'll be afraid.
อืม ปีศาจ
But don't worry.
ปีศาจตัวที่สอง <chuckles>
You're just becoming the monster you always were. You and everyone else on the planet. You and your family may have shaped the world into what it is today. But starting tomorrow, it's all going to change.
What the hell did Simmons do to you?
ซิมมอนทำอะไรกับเธอนะ อืม ได้เวลา
โอ
Wonder when I'll get to meet this doppelganger of mine.
้
เอเจนต์รอด้วยเอเจนต์
โอ้แล้วเอเจนต์วาร์ปไปนู่นแต่เมื่อไหร่อ่ะ
You're barking up the wrong tree. No time to explain, though.
ไม่รู้ บังคับวาร์ป
I'd rather avoid these guys. Wonder if there's another way.
โอ้ห้ามเห็นเลยนี่ว่ะสปอตไลท์เยอะอย่างวะ
I prefer to stay out of the spotlight.
ป้องกันเดียว ลบ
ว้าว อ้าว
ฮะ
ฮะ
มอบมอบมอบ
ม็อบม็อบ
สเปคบาร์คลิกขวา
โอ้
ม็อบนอนเลย
หมดแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ อยู่ไหนอะ ยิงยิงยิง
ไม่เลยเหรอ
ไม่
เรือเลยวะ
ยังไม่เอาเลยใจเย็น เคลียร์
โอ้อันนี้เราลำบากกูละ <coughs> ติดลูกซองเลย
Thanks for keeping them busy, fellas.
ทำคานเร็วใช่ปะ
I'll see you around.
คันเร็วได้เว้ยแต่ห้ามโดนตัวมันจะมีตัวลูกกระจอกขวางนะ ระวังนะ
เราลูกกระจอกนี่เรายิงได้ปะ
ได้ได้ได้ไม่รู้ มีปะน่ามี อ้าวมีแค่นี้เหรอ
เพราะปกติมีลูกกระจอกขวางไม่ใช่เหรอ
อ๋อหรือว่า no home ปะ น่าจะ no home นะ โอเค โอ้โห โอเค
เปิดป้าย อันนี้ต้องหลบสปอตไลท์อีก
อีกแล้วเหรอ
เนี่ยลงไปนะหลบต้องหลบ
อ๋อต้องหลบใช่ปะ
More searchlights, huh?
เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นนะไอ้เหี้ยโกงไอ้เหี้ยโป
เวน
ยิบ วิ่งเลยวิ่งเลย เออ มึงให้กูเวลาหลบไม่กี่นาทีเองไอ้ชิบหาย ตายยังแมลงอ่ะ
พึ่งไง
โอเค เวลาเราชอบ stealth อยู่เอ้ยเราไม่ชอบ stealth อ่ะบุกเลย
<laughs>
สไตล์ GTA
Security's pretty tight.
stealth อีกแล้วอ่ะ อ๋อมันมืดปะ ก็เคลียร์ละ โอ้
แล้วมาทำ แล้วน้ำพริกกากหมูไม่กินอ่ะ
ไม่ตายเว้ย
อืมตายไหม
โอเค
เคลียร์ตายแล้ว
เอาเข้าไปไม่ได้เหรอวัด อ๋อต้องยิงต้องติดไฟวะเมื่อกี้
นี่มั้ง
นี่ไงเจอแล้วเนี่ย
Huh. Like cockroaches.
โอเค จริงจะผ่านมันก็ได้นะแต่แบบยิงดีกว่าเพื่อความชัวร์
ปลาดุกหวานเนี่ย มีน้ำพริกกากหมูกับปลาดุกหวาน หวานปลาดุกมันไปกินกับข้าวได้หมูกินกากหมูกากหนังไก่มันไม่มี ไก่หมูมันไปสองตัวหมูจะไม่กิน ไหน เอากระโดดผ้าล่วงที่ไหนอีก ถ้าเดี๋ยวพวกนั้นมันร่วงเลยแล้วก็บอกให้ไปคืนสดแม่มันจะได้ไม่นอนมันไม่ฆ่านอน
อืม
โอ้ห้องห้อง
เสียงเข้ามาวะ
ก็ไปนอน
เข้า
นี่ฮะตัวจริงของไอ้ด้าตัวปลอม
เฮ้ยพี่ไม่กินผม เออ พี่ไม่กินกินไปสองตัวแล้วหมูยังไม่ได้กิน
มันใส่ถุงมือแล้วมันสแกนได้เหรอ
ไม่รู้
ไม่
No, that's not good enough! That's not Ada Wong!
นั่นไม่ใช่เธอ
นั่นไม่ใช่ไอ้ด้าวอง
Why won't it work?
ทำไมมัน
Combine the DNA sequence with the cocoon's biostructure. Find another subject!
Use Carla for the next pass. She's a close match.
เออไก่
Be careful what you say around.
ขอลอง
I don't want her catching on.
Yes.
Yes.
แล้วมันก็
This is it.
บางที อยากจะใส่
She may have left me, but now I have her back.
Happy birthday,
ธรรมดาดูไปดู
Ada
ไป
Wong.
ก็มันไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนนะวันก็เป็น
Now I get it.
ไปเข้าห้องครัวมาแล้วก็ไปตลาดโอเคเราต้อง
ไม่ติดเยอะแต่ก็ไม่ได้แล้วคุณถ้ามันมีต้องซื้อ5 บาทก็ต้อง
นี่อะไร
ซื้อมา
ที่เพื่อนที่ได้ของ
อ๋อ
ไปรุ่นทางบ้าน ปิดหลังบ้านได้ไอ้แบบชอบกินไปแล้ว ไงไม่หรอ
คิดว่ารอดไหม
อืมรอดก็แปลกละ
ตกขนาดนั้นนะ
เปลือกเราคุณแจ็คสัน การหวังใช้ฟัดในประชาชนนะคะ ผ่านไหม
เดี๋ยวถือนี่รอกันอะไรคอสโบโอเคป่ะ มันต้องใช้ละปานนี้ เอ้ย ระเบิดเลยเชี่ย ป่ะเอเจนต์
Alpha Team, this is HQ.
อ้าวเอเจนต์หาย
We've confirmed that Wong was telling the truth.
เอเจนต์หา บัฟ
There's a fully armed aircraft carrier in open water not far from your location. Satellite imaging indicates they're getting ready to fire missiles on the mainland.
ข้างหน้าอะไรอ่ะ
กระสุนปืนกล
It's imperative that you stop them from launching even a single one. Copy that, HQ.
โอเคเอาอะไรเพิ่มไหม
I don't condone your actions, Carla,
ก่อนไป
ตามหนึ่ง
but at least now I understand them.
โอ้ <chuckles> ไม่เห็น
สองเกงในอ่ะ
<chuckles> เออ ไม่เห็น <chuckles>
เอาธนูมาดาหรือระเบิดดีวะระเบิดดีวะเก็บไป
อืม เดี๋ยวยิงเปิดให้แล้วกัน
ได้ได้
มาฉีดไวรัสเข้าตัวเองป่ะ น่าเห็นไวรัสมัน
Your hatred for Simmons drove you to tear down the world they created.
คามืออยู่ หรือว่าไอ้พวกนั้นฉีด
น่าจะฉีดก่อนจะ
ใส่
But it was your conscience, Carla,
ฉีดตอนล่วงพอดี
that saw you fail. After all, isn't that why you brought me into this? It's a shame. If you had only sought vengeance against Simmons alone, I would have helped you.
อือหือ
ลองคาบอะ
Get over yourself. Help me?
เอาตัวเองรอดเพื่อช่วยฉันเหรอ เออ
I'm the real Ada Wong.
ฉันนี่แหละเอ สเอลตัวจริง
I don't need help from anyone.
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือทุกจากใครทั้งนั้น
My plans aren't failing.
ด้วยแผนของฉันมันเฟล
They're thriving.
โอ้ย
อือหือ
And soon,
และเร็วๆนี้
this frail shell of a society
ที่นี่
Will collapse!
เออ
After that,
อืม
you know what will be left of this world?
กูเริ่มเกลียดละ
Nothing!
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
Hell will rise and chaos will reign!
อืม
And I,
และฉันเอดาวอง ฉันคือพระราชาแห่งนิวเวิลด์
ราชินีคนใหม่ ของโลกนี้โอ้ไม่ work ละ
Hate to break it to you, but you're nothing but a cheap knockoff. At best.
อืม
Rest in peace, Carla.
หลับสบายนะคาร่า
เราจะไปสบายแล้วปูน <chuckles> ว่า ต้องมีตายอ่ะ
She must have injected herself with a powerful dose of the C virus.
ไม่มี ตายอะไรไม่มี
<chuckles>
Go make an impression.
เปิดประตู
เร็วเร็ว
โอ้
I'm Ada Wong.
ฉันน่ะ เอดาวอง
มันมาแล้วคุณ
แป๊บแป๊บแป๊บเปิดประตูอยู่
เปิดเปิดนี่ต้องทำไง
โอ้สมุนไพรโอ้ ขังแม่ง
พูด
Go make an impression.
โอ้อ้าว
เวลาเอเจนต์จะว้ามาเอง
เลยนะ บ๊อบ อุ้ย
ปิง
อุ้ย
โอ้โหเชี่ยเกือบตาย
มันกัดแรงขนาดนั้นเลยอะ อ๋อ
เข้าใจยังว่ามันกัดแรง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ถังไนโตรเจน
แก๊สแก๊สแก๊ส
Go make an impression.
อ้าวแล้วถ้าสเปรย์สองสามสี่รอบเนี่ย
โอ้โอ้โอ้รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
โอ้ถ้ามันแพ้ไนโตรเจนก็จบแล้วอ้าวเอเจนต์ไม่เข้ามาเหรอ
เดี๋ยวว่าป๊อปไปอ่ะ เอาละหลังจากนี้แล้ววิ่ง
โอ้ ผมกระสือ ไนโตรเจนเร็ว โอเค มาไหมเอเจนต์
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวนะ
มันตีแรงมาก
ใช่เมื่อกี้เลือดหายเลยอะ เอาละสนามประลองเอเจนต์เข้ามาดิเอเจนต์
ยิงธนูระเบิดเข้าไปใส่เลยได้ไหม
ได้
ผมไม่ได้วะ
ต้องเปิดช่องก่อนไม่ใช่
อืม
ไม่เห็นอะ
So big, and yet so emotional. It's time for you to shut up, Carla. You tried so hard to destroy the world.
โอ
โอ้เคเป็นบอสที่สู้ง่ายสุด
Now you've destroyed your body.
ละ
Hope this is what you wanted.
โอเคจบ chapter ฮะ
Slow motion
ชนะ บายภาษี
เจ๊แต่มันฉกแรงมากเลยนะเอาจริงปะ
อืม
ฉกแรงที่เหี้ย
ภาษีเราเจอเอียงว่ะเจอซิมมอน
ฮะภาษีอะไรก็นี่ไม่ใช่ภาษีเหรอ
อ๋อภาษีเหรอเนี่ย
เออ โอเค
อ๋อมึงขับฮอดีกว่า
ใช่ เอเจนต์ก็นั่งข้าง
ขับไปเลย มี
อย่าช่วยยิง
ๆอืม
จะมีตายไหมตอนนี้มาดูกัน
ได้
I'll let them clean up Carla's mess.
คาร่าตายละ เหลือแค่นี้
While I take care of Simmons.
ฉันเอานี่ไปฝาก แซลมอน แซลมอนแซมซิมมอน
อืม หิวเลย
ไปฮะ โอเค
โอ้ได้บีว่ะ <laughs> รอบนี้ได้บี
บี โอเค chapter สุดท้ายฮะ
บีเบิร์ดอะ